และรถข้างในนี้ครับจะเป็นอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่าครับวิบวับวิบวับต้องมาแล้วจังหวะนี้ ข้างในนี้ก็คือ คือ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เก้า Jump Channel วันนี้เราจะมาแกะล้อ majorette ครับล้อนี้เลยครับซึ่งได้จากกล่อง Lucky Box นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ Lucky Box ไปดูได้เลยครับนี่ครับที่มุมขวานี่นะครับตัวอักษร I ขึ้นมาเนี่ยครับไปกดดูกันก่อนได้เลยครับได้ล้อนี้มาครับซึ่งเป็นล้อรหัส บี เค สองสี่หนึ่งสองสองศูนย์ ล้อนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกเลยครับว่าเป็นรถสีทองครับผมซึ่งเป็นรถหายากมากๆนะตอนนี้เลยนะฮะ ของเบนซ์นะครับ เอ เอ็ม จี นะครับจะได้ตามนั้นหรือเปล่าครับข้อมูลนี้ได้มาจากในกลุ่มนะครับที่เขาสะสมกันนะครับล้อนี้เลยนะครับรหัส บี เค สองสี่หนึ่งสองสองศูนย์ ครับเอาละครับไปแกะดูกันได้เลยครับผม อ่า และรถข้างในนี้ครับจะเป็นอย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่าครับวิบวับวิบวับต้องมาแล้วจังหวะนี้ และข้างในนี้ก็คือ คือ ว้าว สีทอง Mercedes-Benz สีทองจริงๆด้วยครับนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับกับรหัสนี้ฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับไปดูรายละเอียดนะฮะของรถได้เลยครับ เป็นยังไงครับ โอ้โห สวยสมชื่อครับผม โอ้โห สวยจริงๆครับกระจังหน้าครับตัวรถครับ ดูกันที่ด้านหน้าก่อนครับนี่ครับผมกระจังหน้านะครับ Mercedes-Benz นะฮะ โอ้โห สวยมากครับ ประตู เปิดได้นะครับประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม นี่ว่าประตูที่ไหนจะเปิดได้ฝั่งเดียวครับเออด้านหลังครับนี่ครับมี เขียนไว้ว่า เอ เอ็ม จี นะครับตาสัญลักษณ์เบนซ์นะครับนี่นะครับผม แล้วก็ไฟท้ายก็สวยเฉียวเลยนะฮะ ด้านข้าง แม็กนี่คือ สวยเลยนะครับเนี่ยขอบเป็นแม็กดำนะครับขอบโครเมียมนะฮะ ด้านข้างก็สวยมากๆเลยนะครับนี่ดู รายละเอียดดีมากนะครับผมดีสุดๆนะครับมีสปอยเลอร์นะครับเป็นสีดำนะครับสวยมากๆเลยคันนี้นะดูดิ โอ้โหสวยจริงๆครับอ่ะไปดูนะครับใต้ท้องรถกันบ้างครับใต้ท้องรถนะครับ Mercedes-Benz นะครับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ ครับผมเออ Made in Thailand นะครับผมสเกลนะครับหนึ่งต่อหกสิบเอ็ดนะครับ บี เค สองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ครับผมนี่ครับ Mercedes-Benz นั่นเองครับว้าวสวยจริงๆครับสีทองวิบวับครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเอาอะไรมาเปิดนะครับผม รอชมกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ